สำหรับขณะนี้นะครับทางวงคาวบอยเวียงแหงนะฮะจะได้ออกเดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่นะสู่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะเพื่อ
นี่ฮะเนี่ยลักกี้
ไปในงาน
ตัวนำโชคนี่ตัวนำโชค
ขึ้นบ้านใหม่พัฒนาการ
อันนี้ 30 บาทครับ 30 บาทนะครับที่ไหนเนี่ย
อำเภอชัยปราการนะครับ ซึ่งได้รับเชิญจากวงคาวบอยนะให้ไปร่วมแสดงในวันนี้ด้วยนะขณะนี้ก็ถึงอำเภอดอยสะเก็ดนะครับดอยสะเก็ดคาดว่าใช้เวลาไม่เกิน 3 ชั่วโมงคาดว่าคงจะถึงอำเภอแม่สาย
ซื้อได้ที่ cowboywianghaeng ครับ เราจะไม่รับจ็อบแบบพี่เบิ้มนะครับ เพราะว่าเราจะขายพวกนี้ดีกว่านะครับเราจะทำแบรนด์ขาย
เดี๋ยวสักครู่เราจะรายงานเป็นช่วงๆแล้วกันนะฮะ โอ้บริเวณน้ำตกแม่ขจานนะครับมีสปาด้วยนะฮะสปาปลาเนี่ยหรือ fish spa นั่นเองนะฮะให้บริการด้วยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยว ส่วนที่เห็นตอนนี้นะครับเป็นสวนสาธารณะนะครับสวนสาธารณะที่มีลำธารน้ำร้อนนะครับไหลผ่าน ก็จะมีนักท่องเที่ยวประชาชนนะฮะให้ความสนใจนะครับมา แช่เท้านะเพื่อสุขภาพที่ดีนะฮะ เป็นลำธารน้ำร้อนนะฮะ น้ำอุ่น นำทีมโดยหัวหน้าวงนะครับขึ้นมาแล้วนะฮะ เป็นบริเวณสวนสาธารณะนะครับที่มีลำธารน้ำร้อนไหลผ่านนะฮะซึ่งมีนักท่องเที่ยวและประชาชนให้ความสนใจกันเป็นอย่างมาก ครับเล่นม้าแล้วครับเล่นม้าแล้วฮะ พัฒนาการอำเภอเวียงแหงเล่นม้าครับตอนนี้นะฮะตำรวจจับนะฮะระวังนะครับ สำหรับโซนนี้ที่ท่านเห็นนะครับ ก็เป็นน้ำพุร้อนนะครับที่ได้สร้างขึ้นมาใหม่ของ น้ำพุร้อนแม่ขจานนะฮะ แล้วก็เป็นบริเวณสวนสาธารณะนะครับ จะมีน้ำพุแล้วก็มีลำธารไหลผ่านนะฮะลำธารไหลผ่านไปเรื่อยๆก็จะมี นักท่องเที่ยวนะฮะ มาแช่เท้านะเพื่อสุขภาพนะฮะ สำหรับด้านข้างก็จะมีร้านอาหารขายของที่ระลึกมากมายนะครับ
ถ้าตรงบอลเนี่ยไอ้แดง
นักท่องเที่ยวก็มีนะฮะทั้งชาวต่างชาติชาวไทยมากมายนะครับ
นี่ ตีนตุ๊กแกดอกเพิ่มตีนตุ๊กแก แต่มันตีนใหญ่มาก
อ๋อ นึกว่าเท้าตกโต
น่าจะเป็นตีนแลน <laughs> ตีนพวก
โอเค ลำธารนะฮะลำธารน้ำร้อนบริเวณนี้ถ้าผมเช็คอุณหภูมิเมื่อกี้น่าจะไม่ต่ำกว่า 80 องศานะครับ ซึ่งสามารถทำให้ไข่สุกได้ภายใน 10 นาทีนะครับ สำหรับไข่ไก่นะฮะ สำหรับช่วงนี้เราก็จะพาไปเยี่ยมชมร้านค้านะขายของที่ระลึกนะฮะบริเวณน้ำพุร้อนแม่ขจานนะครับ ซึ่งมีมากมายหลายร้านนะฮะ โอ้ในส่วนนี้เป็นร้านขายของที่ระลึกนะฮะมากมายจริงๆ เป็นเครื่องดนตรีนะครับเป็นเครื่องดนตรี ไม่ว่าจะเป็นแคนนะฮะมีสล้อซอซึง โอ้มีกลองด้วยนะฮะ เยอะแยะมากมายครับสำหรับร้านนี้โอ้
สุดยอด มันมีนี่ดูสิ
นักท่องเที่ยวนะมีนักท่องเที่ยวนะจากชาวต่างชาตินะฮะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาแวะเยี่ยม
ชีกอ
ชิบเลย
ดูของที่ระลึกนะฮะ
อยู่ดอยหม้อหี
ครับตอนนี้ทีมคาวบอยเวียงแหงของเรามาแล้วครับ กำลังมาเลือกมาแวะตรง แม่ขจานนะครับน้ำพุร้อนนะครับ อันนี้ดีกว่ากังสดา แวะมาเที่ยวไปนะครับ ไม่ซื้อหรอกครับเดี๋ยวไม่มีตังค์กันหรอก
โอ้ตัวนี้อันใหญ่ครับ250นะฮะลดได้ประมาณเหลือสัก300คงได้นะฮะ
นี่คืออ๋อ พี่อ้วนจับแล้วครับพี่อ้วนเดี๋ยวต้องจ่ายแล้วครับพี่อ้วนใครจับคนนั้นจ่ายแล้ว
นี่
นี่
ตัวนี้
ก
นะฮะ
บ อ๋อ
มีหลายพันนะ
กบ อันนี้
อันนี้
ต้องการหื่น
กบ
อันนี้บอกที
กบลังขน
อันนี้เผาชีเปลือยนะครับอันนี้เผาชีกอครับ
เริ่ม อันนี้อะไรเมาโอ้โห
เมาทุกเมา
บูซิล่านะบูซิล่านะ
เมา
อันนี้หัวหน้าเผ่าชีเปลือยก็กำลังทดลองเสียง นี่ครับตัว
แดดส่องฟ้า
ที่เป่าล่อไก่ป่านะครับนี่ครับ65 บาทนะครับ
ราคาถูกมาก
อ๋อเสียงเป็นอย่างนี้ไก่ป่านะครับ
ไก่ป่า เราจะได้ไก่ที่เป็นคน
เยอะแยะหมดเลยครับนี่ฮะ
ไก่เป็นคน ดูก่อนดูก่อนมา
ตู้เอาเนี่ย
งูครับเอาไว้ตรงหัวครับเอาไว้ตรงหัวครับ
เฮ้ยยังงูสิงอ่ะ
ปลาไว้ตรงหัว ปลาไว้ตรงหัวนั่นแหละถูกต้อง เนี่ย เขาทำได้ทุกอย่างนะครับเนี่ยครับ
เราสามารถเสกคนเข้าสู่ในท้องได้
อันนี้นี่อะไรเอ่ย ฮะ
เขาจะตาก
น่าจะเป็นพระเจ้าตาก
พี่มีเสื้อปลายขายเลย
เอา เรามาแม่ขจานะครับตอนนี้ถึงป้ายแล้วครับ
เสื้อปลาย
นี่หมวกคาวบอยครับเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยครับ ไปปลายมาแล้วเนี่ยนี่ครับ แม่ขจายนะครับแม่ขจายก็เป็น <laughs> นี่ครับมีเสื้อปลายอีกนะครับเดี๋ยวมีเสื้อ
เสื้อปลายขาย
wianghaeng อีกนะครับเสื้อ wianghaeng มีไหม ไม่มี มันได้เปล่าเสียเปลือย
บริเวณนี้นะครับคือจุดที่สร้างขึ้นใหม่นะครับของน้ำพุร้อนนะฮะของแม่ขจานะครับซึ่งด้านข้างถ้าสังเกตดีๆจะมีกลุ่มของฮาร์เลย์นะฮะไม่ทราบว่าจากแก๊งไหนนะฮะเข้ามาเที่ยวในตรงนี้ด้วยบริเวณนี้ด้วยนะฮะซึ่งมากันหลายท่านเหลือเกินนะฮะ
หอมครับ หอมฉุยครับ
ตอนนี้กลิ่นก็แบบประมาณกลิ่นกำมะถันนะฮะกลิ่นเหมือนไข่ต้มทิ้งไว้นะนานๆนี่ป้าย
แต่ของชายห้าม แต่เพราะคนเป็นไทยทุกวัน
นี่คือกลุ่มฮาร์เลย์นะฮะที่มาแวะเที่ยวที่แม่ขจานทางนี้นะ ขณะนี้เวลา 11:55 น.นะทางด้านวงคาวบอยเดินทางมาถึงเวียงป่าเป้านะขอแวะรับประทานอาหารกลางวันกันสักนิดหนึ่งที่ร้าน เกาเหลาเลือดหมูนะครับ คาดว่าไม่น่าจะเกินอีกชั่วโมงครึ่งก็น่าจะถึงแม่สายจังหวัดเชียงรายอย่างที่แน่นอนนะครับ บริเวณรอบร้านก็สะอาดสะอ้านน่ารับประทานเหลือเกินนะฮะ เมนูก็มีมากมายหลากหลายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเกาเหลาเลือดหมูนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวปลานะครับเยอะแยะเลยนะครับ ว่างๆถ้าท่านใดสนใจก็มีโอกาสแวะมาเวียงป่าเป้าก็แวะมาที่ร้านนี้ได้เลยครับ ผ่านอำเภอเวียงป่าเป้ามาอยู่ทางขวามือนะฮะ
ครับตอนนี้เราก็ สั่งเกาเหลานะฮะเกาเหลาเลือดหมูนะครับ
คอเลสเตอรอล รวม
อันนี้เผาซีเปลือยนะครับ อันนี้ที่แตกต่างก็มีอันเดียวนะครับนี่คือเป็นอะไรนะยวด
มีหยกครับมีหยก
มีหยก
มีหยกปลา
มีหยกก็คือ มีสีนี่สีเขียวนะครับ
ปลาขี้มูก
ข้าวต้ม
เป็นไงครับรสชาติเป็นไง
รสชาติอร่อยครับอร่อยใช้ได้นะ
อร่อยนะครับ
มีโอกาสแวะมาครับร้านเกาเหลาเลือดหมูเวียงป่าเป้านะครับ
ป่าเป้านะครับอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะครับ
อร่อยที่สุดในโลก ไม่เสียแรง
นี่ป่าเบิ้มเราแล้วครับ
เริ่มเคี้ยวยาอ่อนแล้วครับ
อันนี้ที่ดินนะครับ โอ้หมดก่อนใครเลยนะครับนี่ครับ
นี่คนล้างถ้วยอะไรกันนะ
อร่อยมาก
เดี๋ยวเรา ต้องกินก่อน
นี่นะฮะ ลูกค้านั่งด้วยนะฮะ
สั่งกาแฟนะ
หัวหน้าวงจะสั่งกาแฟนะครับ
อร่อย
เอากาแฟอร่อยนะครับของอเมซอนนะครับ
เดี๋ยวไม่มีแรงเล่นดนตรี
ใช่แล้วครับ กาแฟขาวนะฮะ
กาแฟร้อนเย็น สวัสดีครับพี่
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจังหวัดเชียงรายนะครับแวะที่ปั๊มปตท.กินกาแฟอเมซอน
ยิ้มงามเลย
ถ้าเป็นอเมซอนนี่แสดงว่าเดิมเป็น
สวยมาก
ปั๊มเทส
ไอ้วัน
ครับ
ไปถ่ายเป็ดดุกดำหน่อยข้างหน้าน่ะ
มันบำรุงนะไก่ดุดำแต่นี่เป็ดดุดำ
อ๋อ
เป็ดดุกดำก็เห็นไหมเราจะไปพา
สมาชิกผู้ร่วมทางนะครับพี่เบิ้มครับพี่เบิ้มเบิ้มล้านนา
กินกล้วย
กินง่ายอยู่ง่ายครับน้ำแก้วเดียว
ครับ
น้ำแข็งไม่ต้องใส่
น้ำและข้าว
หัวหน้าวงครับ
มันหมา
เนี่ยพี่อ้วนไปถ่ายเป็
ผู้บังคับให้นักร้องร้องทุกเพลงที่เอาขึ้น
ดดุกดำหน่อยไปกระดูกดำหน่อยเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
มีไก่ดูดำอันนี้นักร้องนำฝ่ายชายนะครับ